โอ้ไปด้วยไปด้วย โอ้มีที่นั่งไหมนี่ โอ้ ขากระจกแบบนี้วิ่งในป่ายางจะได้ไหมเนี่ย โอ้ เอาเปิดล็อกหน่อย
ไปเทบ้านกรวด
ฮะ
ไปเทบ้านกรวด
เทบ้านกรวด มาอีกไหม ทำไมมันมืดแท้ หักพ้นหมดนี่ ฮะ
อืมทำไม
ฮะ ฮะ โอ้ โอ้ยน่ากลัว นบจะขับได้ไหมเนี่ย
ขับมาเราเบียดลังบุบหมดฝั่งนู้นอะ
ฮะ อะไรเบียด
ถังน้ำมันบุบหมดเลย
นี่
<laughs> เราข้างเบี้ยวเลย
ฮะ
เราข้างเบี้ยวถังน้ำมันบุบบางคนบี้ไว้ข้างหลังเลย
อะไรเพลาข้าง นี่
<laughs> บางคนเบี้ยว
ตรงนี้นะ
นี่ต้นยางนี่
โอ้ มือใหม่เนาะ โอ้โอ้โอ้ โอ้มีทำทางให้วนลงด้วย
ไปถึงก็บน
ดินจะหมดแล้วตัวนี้
สวนภูฝน100 เที่ยว
ฮะ
สวนภูฝนอยู่บ้านกรวด100 เที่ยว
เอาดินไหนแถว
ไม่รู้
โอ้ยน้องทำไมไม่ลงไปล่ะโอ้ โอ้ย
มันจะถ่ายคลิปหรือว่า ไม่ยอมขับรถ
<laughs> แต่ที่จะขับลงไปโอ้ยอย่าไปเลย เออ อันนี้งานตะเล็มบ่
มันตะเล็ม
นี่ดินหมดแล้วตัวนี้
โทรศัพท์
นบไม่ได้ถ่ายคลิปเลยวะ ไม่ถ่ายเลย ไม่ถ่ายคลิปลงช่องอะ โทรศัพท์ไม่ดีวะ
ดีอยู่
ถ่ายคลิปลงช่องเลยว่างๆนะ ดีกว่าอยู่เฉยๆ เมื่อวานขับได้กี่เที่ยว เยอะไหม
หาเที่ยวไม่ใช่หรอ
เมื่อวานนะ มันเป็นยังไงมันแคบอะ มันแคบ
ครับ
แคบจัดเลย มันต้องโยก เนี่ยขากระจกแบบเนี้ยขับในป่ายางลำบากครับ มือใหม่ธรรมดาครับต้องมีบาดเจ็บแหละ
นี่ว่าจะเอา คอกใส่ไปด้วย เดี๋ยวจะเอาขนคอกไปกลับบ้านเลย
เอา
ขี้เกียจมา
ก็พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ไม่ได้มาหรอ
มาแต่นี่มันไปผ่านบ้านพอดี
ไหนคอกอยู่ไหน
นี่ตัวนี้ไปเลย ลงไปเอาแบบ
ปัญหาของขายุ่นที่ยาวๆก็อย่างนี้แหละครับ มันแคบมันต้องโยกนะครับ ถ้าไม่เซียนจริงๆนี่ลำบากเลยครับ ใครผ่านตรงนี้ได้ก็สอบใบขับขี่ผ่านครับ เฉียดใหญ่เลย นี่ มีใครโดนบ้างยังนี่
เร็วคันเดียว
ฮะ
น้องมะนาวเลี้ยวพ้นไหม
พ้น ดูต้นยางนี่ต้นยางต้นนี้แหละอันตราย ฟึบฟึบฟึบว้า
หลอกตาด้วย ตาลายหมดแล้ว
เสียงดาวดาวเอาใช่ไหม โอ้แสงจ้ามากเลยนี่ดูทางออกครับแคบมาก ข้างๆเนี่ยมีแต่สระ นี่ สระลูกนี้หัวหน้าจรวยขุดไว้ครับนี่ หัวหน้าจรวย ถิ่นหัวหน้าจรวยครับ อู้ ต้อง หูตาต้องไวนะ โอ้โหมีแต่หลุมมีแต่บอเลย ดูครับ แล้วก็ใครวิ่งมาจากนู่นหกอ่ะ
ตุงว่า
ฮะ
ตุงหรือเปล่า
จริงเหรอ
น่าจะ
ไอ้หกวิ่งด้วยนะ
ใช่
เสียหกอ่ะ
พี่อาร์มขับ
อ๋ออาร์มอ่ะ
พี่อาร์มขับคันนั้นมั้ง
ว้า หลบกันแบบนี้เลย โอ้ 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 รอบนี้ไปเทไกลครับ บ้านกรวด โอ้รูดเลยเหรอโอ้ โอ้ เออ เป็นไงเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้เยอะหรือยัง
ได้เออ
ยัง เอ๊ะเหมือนไม่ค่อยฉ่ำเลยเนาะ น่าจะต้องล้างตู้
ได้5เที่ยวเองวันนี้
ฮะ
5เที่ยว
เอ้าทำไมวิ่งได้น้อยแท้
ซ่อมรถ
รถไปไหน
สายแป๊บปีไป
แล้วไอ้นั่นน่ะสตาร์ทได้ยังปกติยัง
ได้แล้ว
สตาร์ทปกติแล้ว
ปกติ
เป็นกับอะไร
ปลั๊ก
ปลั๊กท้ายเครื่อง
หัวหมูมั้งไม่กล้าบอก มัน หัก
มันหัก ต้องเปลี่ยนใหม่ป่ะ
สั่งแต่ยังสั่งมาแล้วยังไม่ได้ ใส่อย่างนี้ไปก่อนได้
นี่แถวนี้เขาเริ่มปลูกทุเรียนกันแล้วครับ นี่ต้นทุเรียนนะครับนี่ จะโละยางออกหมดเลยครับ จะเหมือนแถว จันทร์แถวระยองนะครับ อ๋อโอ้ยเฉียดนิดเดียว
คนเก่ชอบขับรถแบบนี้เลยอันตราย
ขับรถเนาะ
โอ้แทนที่จะเบรกหยุดก็ โอ้ ไงพอชนมาแล้วรถใหญ่ก็ผิด โอ้
อ้าวไอ้น้องตามมาติดๆเลย น่าจะไปรู้ที่เทครับ
เอ้าผมมาเจอคนดังนี่หว่า
ฮะ
ผมมาเจอคนดังได้ไงนี่
เฮ้ย
ผมเป็น KFC พี่นะพี่
นี่
ครับผม
คนดังที่ไหน
คนอะไรล่ะ
ฮะ
คนธรรมดาไม่รู้
ใช่ ผมดินด่วนครับไม่ใช่คนดัง
จะไปไหน ผมไปเทเที่ยวเดียวเหรอตามผม
นะ
เออตามมาทำไม
มาทำไม นู่น
เออ
เขาเทกันอยู่บ้านละหงนู่น
จริงอ่ะ
เออ
โอ
ตามมาทำไมนี่
้ ไม่รู้เหรอ
เลี้ยวสี่แยกอ่ะสี่แยกอ่ะเลี้ยวขวาไปทางนู้นอ่ะขึ้นเนินไป
เออ
โอ
ผมมาเทคนเดียวนั่น
้
โดนหลอกแล้วโดนหลอกให้ตามมาแล้ว
โอ้ ลองแล้ว
ตายแล้ว
กลับไปขึ้น
ครับ
ขายน้ำปลาเปล่า
ฮะ
ขายน้ำปลา
ก็แกบอกว่าเอามาเทที่บ้าน คนละเที่ยว
<laughs> โอ้
เทวะนี่
ไม่รู้ว่าเขาให้เทตรงไหนเนาะ
เทวะ
โอ้
เทตรงไหนก็เทตัว นู่นข้างหลังนู่น
เอามาเทเหมือนกันบ่
โอ้
เอ๊ะ
แต่งตัวขับรถไม่สุภาพอะเนี่ย
อุ้ย
อันนี้เขาไปเทไหนเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
จะไปเทไหนเนี่ย
ไปนู่นไปเทตามพี่นนท์นู่น โอ้ เจ้าดีแม็กสมัย ขับถ่ายคลิป โอ้โห ตอนนี้ เป็นรถวัยรุ่นไปซะแล้วครับ รถต่ำ ขับถ่ายคลิปไม่ได้ครับรถโหลดต่ำ ขับได้แต่ ทางเรียบๆ สายคลีน ทรง จาโบก ถ้าโหลดต่ำอย่างนี้ต้องมีใบวิศวะครับ ต้องมีใบวิศวะ ถ้าขับเข้าด่านแบบนี้ไม่มีใบวิศวะ จบครับ200ครับ200อ่ะบ๊ายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับ